คำเตือนจ้ะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับการกินข้าวไปด้วยดูไปด้วยนะ
กูไม่ชอบห้องน้ำสาธารณะเท่าไหร่ไง
ไม่มีใครชอบ
เออถ้าเข้า เออถ้าเข้าไปเยี่ยวอะโอเคเว้ยแต่กูไม่ชอบเข้าไปแบบ
เข้าไปหนัก
เออแบบไม่อยากไปถ่ายหนังในนั้นนะอะไรเงี้ย
เป็น biohazard อะห้องน้ำสาธารณะ bio
ไปบอกสาร คือแบบ ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ปั๊มอะ กับห้องน้ำตามโรงเรียนมหาลัยอ่ะ
ห้องน้ำกาชา
<laughs> คุณเคยปะล่ะปั๊มแม่งอย่างสวยเลยอ่ะปั๊มแบบโอ้โหสะอาดขาว
เข้าไปแม่งส้วมซึม
เข้าห้องน้ำไปแม่ง Silent Hill เลย
<chuckles>
<laughs> ผมเคยไปเจอห้องน้ำ Silent Hill ที่ ไม่พูดชื่อแล้วกันเป็น มหาลัยแห่งหนึ่ง ชื่อดัง
อัสตรา
ชื่อดังในดาวอัสตราแล้วผมไปวันนั้นแม่งเป็นงานรับปริญญาผมไม่รู้เลยผมจะไปเที่ยวที่อื่นซึ่งมาต่อรถที่หน้ามหาลัยนี้ไปปุ๊บโอ้โหงานรับปริญญาคนแบบเฮ้ยตุ้มตามตุ้มตุ้มตุ้มตามตุ้มตุ้มแล้วมันเป็นเกิดความชิบหายอะไรก็ไม่รู้อะ ระหว่างที่ผมขึ้นรถเมล์ไม่เป็นอะไรเลย ก้าวลงรถเมล์เท่านั้นแหละพอเท้าซ้ายถึงพื้นตึ๊บ มันเหมือนแรงสั่นสะเทือนจากเท้ามันลอยขึ้นมาใส่ท้อง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ ตูม
อืม
<laughs> มันแบบ <coughs> เวลาที่คุณปวดห้องน้ำอย่างเงี้ย สเกลมันจะค่อยๆไล่ใช่ไหมตุยตุยท้องเลเวล1เริ่มมาที่แบบง่ามตูดเลเวล2เริ่มปวดแล้วเลเวล3ปึ๊บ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 ไล่ไปเรื่อยๆจนปวดมากเลเวล10อันนี้
บิวบิวบิว
จากผมเลเวล0มาตั้งแต่แรกอะเท้าซ้ายลงพื้นตุ๊บแม่งไป7เลยอะ
บิว
<chuckles>
<laughs> ลงตุ๊บแม่ง7แบบเหมือนสสารที่อยู่ในกระเพาะแม่งวาร์ปมาอยู่ตรงปากแล้วอะ <laughs> ปาก ทางอะปากทางออกอะผมแบบโอ้ย
What the fuck?
โอเคอยู่หน้ามหาลัยพอดีกูเดินเข้าเลย แซงทำเป็นมหา
<laughs>
บัณฑิตเดินผมมหาบัณฑิตครับเดินจ้ำเลยจ้ำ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 มองหาห้องน้ำเจอตึกตึกนึงมันเป็นตึกทรงยาวๆมีประมาณชั้นหนึ่งสองชั้น เข้าไปแล้วแบบอุ้ยตรงนั้นห้องน้ำพอเข้าไปห้องน้ำเบ้อเร่อเลยโอ้โหห้องน้ำยังใหญ่ <coughs> แต่สภาพห้องน้ำอ่ะ ถ้าใครเรียนรด.รู้ดี ห้องน้ำค่ายทหารนะ
อืม
<laughs> สภาพอ่ะนะสภาพพื้น ผม ถ้าผมอนุมานไม่ผิดพื้นเนี่ยจะสีออกส้มๆมันเป็นพื้นสีส้มๆไม่มีลายแต่ทำไมไม่รู้ผมมองวันนั้นอ่ะมันเป็นแบบสีน้ำตาล ดำๆเป็นลายเหมือนภาพ
<chuckles>
Starry Night ของแวนโก๊ะ ม้วนๆเป็นลากยาวๆวงๆเดินยาวๆพื้นห้องน้ำโซนทางเข้าไม่ควรแฉะ
วงวงวง
อันนี้เรียกว่าเจิ่งนอง <coughs> ผมก็เดินเข้าไปเอาวะ กูไม่มีแรงจะตามหาที่อื่นแล้วถ้าเดินมากกว่า29เนี่ย <coughs> เลเวลจากตอนนี้9มันจะ10แล้ว
มึงเดินเป็นหมากรุกเลย29กูไม่เดินดีกว่าอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ถ้ามึง
ขาหนีเป็นไมเคิลเลยอะเดินเป็นไมเคิลเลย
<coughs> กูแทบจะ moonwalk อยู่แล้วอ่ะแล้ว แบบถ้า เนี่ยถ้าเป็นดีคือแบบถ้ามึงเดินเกิน5 ฟุตมึงจะติด debuff อ่ะ
เออ
อืม
<coughs> ไม่ได้แล้วอ่ะผมก็ต้องเอาวะห้องน้ำก็ห้องน้ำเนี่ย เปิดเข้าไปห้องแรก
เจอผี
ส้วมซึม นั่งยอง เปิดเข้าไปอีกห้อง นั่งยอง อีกห้องนั่งยองมีประมาณ7ห้องนั่งยองทุกห้อง
เออ
<coughs> มองเข้าไปห้องใน แน่นอนห้องน้ำอย่างนี้ไม่มีอารยธรรม ไม่ใช่ว่าคนสร้างเขา เลวร้ายอะไรนะแต่แบบว่าห้องน้ำไม่มีอารยธรรมความหมายของผมก็คือไม่มีสายฉีดตูด
ต้องเป็นขันล้าง
โอเค เป็นระบบขัน ได้อยู่ดีไม่เหมือนแบบโรงเรียนประถมสมัยก่อนที่แบบว่า
อืม
ห้องน้ำ2ห้องมีถังเดียวแล้วเจาะรูแล้วก็เอาถังไปวางค่อม ถ้ามึงอยากใช้วันดีคืนดีมึงจะจับมือกับใครไม่รู้
What the fuck
เฮ้ยมันมีจริงด้วย
อืม ห้องน้ำวัดอะห้องน้ำวัดเป็นอย่างนั้นโคตรเยอะเลย
เออใช่ใช่ ห้องน้ำว่าตามต่างจังหวัดไกลๆอ่ะ
ความรักความลับที่ได้บังเกิดอะไรเงี้ย
แบบขันนันเดียวใช้สองห้องแล้วแบบคว้าพร้อมกันอะตึงตึงตึง
เออ
เออ
ว้าว
ห้องบทอะไรเงี้ย
ดีไม่แกล้งแบบฝรั่งแบบไม่เอานิวเทลล่าปาดมือมาแล้วปาดมือเราอีก อย่างนั้นเลยผมก็แบบ โอ้ยซึมเอาวะแล้วตอนนั้นอ่ะมันเป็นตอนก่อนที่ผมจะเริ่มออกกำลัง ก่อนเริ่มออกกำลังร่างกายผมเลวมากผมนั่งยองไม่ได้ โอ้โห <coughs> ผมนั่งด้วยท่าพิสดารมากๆ ผมถอดกางเกงเสร็จหอบปุ๊บ ห้องน้ำปกติควรจะมีที่แขวน มองข้างบนมีรอยตะปู ไหนที่แขวน แม่งเป็นรูเฉยๆ
มีเป็นรู
มันเป็นรูเฉยๆ
อืม
ผมก็อะแดป
ผนังมันดูดเข้าไปแล้ว
<laughs> ผม อ่ะโอเคกูไปชายฝรั่งเศสตอนนั้นใส่กางเกงวอร์มเอากางเกงวอร์มพันคอนี่คอมเดกระซองนี่
<laughs>
<laughs> เป็นเสมือนผ้าพันคอ เอาล่ะทีนี้ การนั่งเนี่ยควรจะนั่งไงวะ ถ้ายองลงไปเลยเนี่ยร่างกายรับไม่ไหว <laughs> ดีไซน์ท่า ชันเข่าข้างหนึ่งดีไหมหรือ ยังไงดี ผมก็ได้ ท่าแบบพวกคุณคงไม่น่าจะคิดว่าชีวิตหนึ่งจะมีคนทำอย่างเงี้ยมันมีถังน้ำอยู่ข้างๆใช่ไหม ถังน้ำมันไม่ใช่ถังพลาสติกมันเป็นแบบปูนก่อขึ้นมาเลยเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีก๊อกอยู่ข้างบน <coughs> ผมก็นั่งยองโดยหันหน้าเข้า ไอ้ถังแม่งอยู่ข้างๆส้วมเลย ผมก็นั่งยองปุ๊บอ่ะเนื่องจากว่าผมนั่งยองไม่ได้ <coughs> ผมก็เลยเอามือเกาะกับไอ้ขอบถังน้ำอ่ะ แล้วก็หย่อนตูดลงไป <laughs> ท่าก็คือว่า <coughs> นั่งยองแล้วก็เอามือหลังไอ้บ่อน้ำเอาไว้อะ <laughs> แล้วตูดหย่อน ก็คือนั่งยองในลักษณะที่หันข้างให้กับโถแน่นอนว่ามันไม่ตรง
งด
แต่ก็อย่างน้อยแม่งก็ลงอ่ะ <coughs> ผมก็นั่งอยู่งั้น อันนี้ไม่ใช่เสียงเบ่งเสียงแขนกู <laughs> กูไม่ไหวแล้วถ้าผมปล่อยมือผมจะหงายลงไปในส้วม
อืม
<chuckles> เออฉันอยากจะเล่นเกม <chuckles>
โอ้โห วันนั้นโคตรทรมานเลย
ตึงตึงตึง ตึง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 
แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดอีกต่อไป <coughs> ตอนจะยืนขาเป็นเหน็บตอนจะลุก
โอ้ my god
อายลุกไปขึ้นแขนกูเริ่มล้าแล้วไม่ไม่ไม่กูเสร็จแล้วมันอ้อ
<laughs>
เอามาเออ
<laughs> ผมอามาสิก จนสุดท้ายผมใช้แรงเฮือกใหญ่เลยดึงเอามือดึงอ่ะคือแบบกูชนกำแพงกูก็ไม่ว่าอะไรแล้วอ่ะดึงฟึด เอาไหล่กระแทกกำแพงตึ้งผมคิดว่าคนข้างนอกเนี่ยภาพจะคิดเป็นยังไง กำลังแบบล้างมือกันอยู่บางคนใช้โถฉี่ อยู่ๆห้องน้ำมีเสียงตึ้ง
<chuckles>
<laughs> ผมก็ไม่รู้ข้างนอกคิดอะไรยังไงกัน <coughs> แต่ผมก็แบบ
เป็นหนังผีที่เขาต้องมาเปิดห้องส้วมพี่อะนะ <chuckles>
<laughs>
เฮ้ยมีใครอยู่ในนั้นน่ะนายต้องไปต่อมาเลย <chuckles>
อืม
จนสุดท้ายผมผ่านมาได้ ท่าล้างก้นท่าล้างก้นนี่ก็ลำบากเหมือนกัน <coughs> แต่ยังดีที่ว่า <coughs> ผมไม่จำเป็นต้อง นั่งยองแล้วเล็งให้มันตรงนะล้างก้นนี่ยังไงก็ได้ ผมก็ เอาเข่าลงพื้นข้างหนึ่งด้วยน้ำที่เจิ่งนองแหยงมากตอนนั้น <coughs> อีกข้างหนึ่ง เอาเท้ายืดแบบสุดๆอ่ะคุณจะได้ท่าแบบ <coughs> ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ คิดสภาพท่า landing black widow ก็ได้ black widow Marvel อ่ะที่เจ๊แกเอาเข่าลงข้างหนึ่งและขาข้างหนึ่งก็จะชี้ไปข้างๆอ่ะ
ท่า landing ไงท่า
อ๋อ
landing ไง
ท่า landing อ่ะ
อันนี้แบบผู้หญิงนะ
แล้วผมก็ แอนตูดนิดนึงแล้วก็เอาขันตักมาป้ายโปแปะ ทรมานมาก <laughs> อ่ะแล้วนั้นก็จบวันนั้นที่แบบว่า ผมเข้าห้องน้ำไป น่าจะ20นาทีกับการหาวิธีการนั่ง เพราะฉะนั้นทุกคนฮะ พยายามอย่าให้น้ำหนักเกินฮะออกกำลังกายถ้าน้ำหนักเกินออกกำลังขาเยอะๆคุณสควอตบ่อยๆ ถ้าคุณเจอห้องน้ำอย่างเงี้ย <laughs> ตาย จามเลยช่วงนี้ผมรอดชีวิตมาด้วย ไอ้นี่เลยนะการสควอตบ่อยๆ <laughs> มีล่าสุดที่ผมไปต่างจังหวัดแล้วแบบแล้วบ้านน้องไม่มีแต่ส้วมซึมโอ้โหแต่ดีไม่เป็นเหตุการณ์นั้นแหละผมสามารถนั่งยองได้แล้ว
<chuckles> กูมีอยู่ครั้งหนึ่งไปกาชาห้องน้ำเหมือนกันนะกูต้องไปเอ็กซ์ห้องน้ำเหมือนกันแต่แบบ
อ่า
ภาพมันดีมากเลยคือแบบว่า กูไปสอบ JLPT มันเป็นการสอบวัดระดับของญี่ปุ่นเนาะ
อ๋อเออ
เออก็ไปเอ้ย ก็ได้ที่สอบมาที่หนึ่งก็โอเคไปสอบทีเนี้ยมันมีการตุยตุยไป มันเหมือนมันเหมือนจะปวด
ตุยตุย
ก็ไม่ปวด อะไรอย่างเงี้ยแหละแบบเออมันตึงๆเว้ยมันปวดอะไรวะอะไรเงี้ย ปวดฉี่ก็ไม่ใช่
คือไปนั่งก็ไม่ออกอะ
เออไปนั่งก็ไม่ออกอะไรเงี้ยหรืออาจจะออกก็ไม่รู้เออ เออแต่เอออย่างน้อยอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งมาก่อนเวลาสอบนะชั่วโมงหนึ่งถึงเวลาสอบ ไป เข้าหน่อยก็ได้ว่าแบบไปนั่งสัก20 นาทีอะไรเงี้ยลองดูเผื่อเออถ้าออกก็ดีไปก็ได้หายตุ๋ยอะไรเงี้ยถ้าไม่ออกก็เออน่าจะปวดท้องไม่ได้กินอะไรมั้งอะไรเงี้ยเออก็ว่าไปถึงปุ๊บอุ๊ยคนเต็มห้องน้ำเลยเว้ย แบบเออสงสัยเก่งกันเยอะตื่นเต้นนะ กูก็เดินไปโอ้โห สภาพแบบ สงครามเวียดนามอ่ะ
<laughs>
มันเป็นห้องน้ำแบบเรียงกันแบบปกติไว้ห้องน้ำก็เรียงกันเป็นห้อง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 ใช่ปะ
อืม
แบบเป็นส้วมซึม เป็นส้วมนั่งยองอ่ะแล้วแบบบางห้องก็คือแบบเป็นรอยแล้วดำๆเต็มพื้นเลย
<laughs> สภาพเดียวกูแน่เลย
เออ บางห้องประตูแบบหลุดมาครึ่งนึง มึงเห็นแบบบานพับมันแบบ มันจะมีตัวล็อกบนล่างใช่ไหมแบบตัวล็อกข้างบนแม่งหักอะแล้วแบบประตูแม่งห้อยออกมาครึ่งนึงอย่างนั้นอะ
เออ โอ้โห
เออบางห้องก็แบบเอ้ย มันแบบดูปกติดีนะแต่เข้าไปปุ๊บ ทำไมมันไม่มีที่เหมือนที่ตักน้ำวะมันมีแต่โถนั่งยอง เอออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่สมประกอบสักห้องเลยเว้ยกูแบบ โอเคที่เขาไม่เข้ากันเนี่ยเขาไม่ได้รอคนหรอกไอ้เขาไม่กล้าเข้า
ห้องน้ำหลังสงคราม
เออกูว่าบางห้องมันประตูล็อกไม่ได้เลยหรอก เอ็กซ์เพกว่ามันจะต้องดีอะว่าเอ้ยสถานที่สอบ JLPT เลยนะเว้ยแบบสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นโอ้โหห้องน้ำแม่งเหมือนกูอยู่ในสงคราม
เออ
กูไปขุดหลุมเองมันยังสะอาดกว่าเลยเนี่ย
<laughs>
จำลองเหตุการณ์ตอนญี่ปุ่นอยู่ในสงครามอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อคนญี่ปุ่นก็ต้องชนอะไรเงี้ย
เออใช่ในสงครามเนี่ยจะได้แบบว่าเออจะพูดภาษาเขาได้แล้วต้องรู้สึก feel แบบเขาอะไรอย่างงี้
ขนาดนั้นเลย
เข้าถึงเหลือเกิน
ทำไมมึงต้องเข้าถึงอดีตเขาด้วยวะ <laughs> ไม่เข้าถึงปัจจุบันที่แบบมีโถที่แบบยิงตูดได้เฉพาะเลย <laughs> แบบ ผมเป็นคนอยู่กับปัจจุบันครับผม <laughs> แล้ววันนั้นได้เข้าไหม
ไม่
อ๋อไม่
<laughs>
<laughs> นึกว่านั่ง
เข้าไม่ได้
อ๋อเข้าไม่ได้
อืม
เออแต่ของ
แต่ถ้าไปสอบด้วยความตุยๆนั่นแหละแต่ก็เออมันไม่ได้ปวดมันไม่ได้ปวดท้องอันนี้จริงๆเว้ยไม่ได้แบบปวดท้องอยากถ่ายอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันปวดได้อะไรสักอย่างเฉยๆโชคดีไป
หึ อ๋อ
ปวดจากความเครียดและความเก่ง
เออ
อ่าส่วนคุณน่ะใช่เลย <laughs> แบบ <laughs> คือ
ของจริง
คือ คือไม่กล้าตดอ่ะกลัวมันแลบ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกดสะเก็ด
คือรู้เลยว่าแบบมันแบบ <coughs> คุณเคยเห็นคนหน้าวอลมาร์ทตอน Black Friday ไหมครับ
<chuckles>
<laughs> มันเลเวลนั้นนะ
คุณต้อง
<laughs> วันนั้นผมอั้นไม่ได้จริงๆ ถ้านั่งรถต่อไปเนี่ยก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงอะ <coughs> ครึ่งชั่วโมงกับความปวดเลเวล9อะ
stage สุดถ้า stage สุดท้ายหมดไปปุ๊บนี่ก็แบบ เออผมไม่เอาทิชชู่แล้วครับเปลี่ยนเป็นกางเกงในฮะ
โอ้ยเอากางเกงนอกด้วยจริงๆ
เหรอ
เออเอาเปลี่ยนหมดเลยอะ <chuckles>
มันคมขนาดนั้นเลย
<coughs> คือมันไม่ใช่ลักษณะเป็นถัง มันเป็นมึงนึกสภาพยางมะตอยอ่ะ
ยังมาตอน
<laughs> โอ้
แม่เจ้า
เออแล้วทำไมมัน <laughs> ต้องเป็นลักษณะนั้นในวันนั้นด้วยก็ไม่รู้ คลิปนี้ให้อะไรเราคลิปนี้ให้คุณไปสควอต
<chuckles> เสริมสร้างกำลังขา
<laughs> ผมรักการสควอต